สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อัญชลีหัสดีวิจิตรค่ะ เอค่ะ
ยศวดีหัสดีวิจิตรค่ะโยค่ะ พอมาเป็นนักกีฬาค่ะ คือจากสมัยก่อนเนี่ยที่เราเป็นนางแบบใช่ป่ะเราก็ทำงานส่วนใหญ่จะอยู่ในห้าง
ค่ะ
อยู่ใน indoor ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แต่พอเป็นนักกีฬาเนี่ยกีฬาที่เล่นเนี่ยต้องอยู่กลางแดด
ค่ะ
ซะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำปั่นจักรยานวิ่ง
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือเวลาเราวิ่งอ่ะคือเป็นคนเหงื่อออกเยอะมาก
อืม
คราวนี้ก็เลยคิดว่าถ้ามันมีอะไรที่มันสามารถทำให้มันแบบน้อยลงนะ แล้วเราใส่เสื้อผ้าได้มั่นใจมากขึ้นเล่นกีฬาได้มั่นใจมากขึ้นก็คงดี
คือเอเป็นคนที่เหงื่อเยอะโยเอเป็นคนที่
เชื่อ เพราะว่าเขาทำงาน outdoor ไม่ได้เลย
ใช่แบบเหงื่อแล้ว
เวลาถ่ายแบบจะลำบากมาก
ใช่ตอนนั้นที่เป็นนางแบบก็มีปัญหาเยอะมากเลย <laughs> แล้วคราวนี้เราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราแต่งตัวอะไรเงี้ยเราก็อยากจะมีความมั่นใจอะเนาะคือเล่นกีฬาโอเคมันเปียกมันก็ยังพอรับได้แต่ถ้าเป็นชุดปกติเนี่ยเปียกเนี่ยรับไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยเอก็เลย
อืม อืม เออยากเลิกใช้กระดาษทิชชู่เลยฮะ
ทุกวันนี้ต้องแบบหนีบเอาไว้
บางครั้งต้อง <laughs>
ค่ะเอก็เลยได้ยินมาว่าที่คลินิกนะคะมีวิวัฒนาการอันใหม่ที่จะทำให้
อืม
เหงื่อในรักแร้ของเอเนี่ยลดลง
อืมก็เลยอยากมาลองดู
ใช่ค่ะ
งี้ดีกว่าพูดไปเดี๋ยวเขาไม่เห็นภาพ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะทำกันแบบไหนบ้างพร้อมไหม
ค่ะ พร้อมไหม
ลุย ก็เขาให้เราเทสเพื่อให้เหงื่อออกนะคะ เดี๋ยวแป๊บเดียวเหงื่อก็มาแล้วค่ะ
นะคะ
หาย3 เดือน
คือหนึ่งครั้งเนี่ย ต่อมเหงื่อหายไปมากกว่า 50%
โอ้
ค่ะ
รักแร้เอจะไม่เปียกอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
เร็วมาก
ใช่
คือมันใช้เวลาแบบว่าไม่นานไม่ถึง1 ชั่วโมงอะค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บคือโยเป็นคนที่แบบว่ารักสวยรักงามอย่างนี้จริงนะ
ไม่เจ็บ
แต่ถ้าอะไรที่เจ็บนี่คือบายเลยนะ
แล้วก็นวัตกรรมที่คุณหมอฉีดยาชาเป็นแบบวิธีการใหม่คือแบบพอฉีดเข้าไปแล้วมันเหมือนกับมันทั่วเลย
อืม
มันทั่วใช้รูเข็มรูเดียว
มันชาทั่วมันก็เลยทำให้เราแบบ ไม่เจ็บเลย
เป็นเข็มรูเดียวใช่
สบายสบายและใครที่สนใจนะคะที่อยากจะมาลองทำเหมือนเอกับโยนะคะก็มาได้ที่ Rattinan Clinic เลยนะคะ
Rattinan Clinic คุณหมอรออยู่แล้วนี
ค่ะต้องข่อบคุณคุณหมอนะคะ
คุณหมอค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณเอกับคุณโยด้วยค่ะ
ยินดี
ขอบคุณ
ที่ให้เกียรติ
ค่ะ
ค่ะ
Rattinan Clinic นะคะ
ยินดีค่ะ confirm ว่าดีจริง